بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับบทเรียนในค่ำคืนนี้นะครับมีหัวข้อว่า إذا قيل لنا هل السجود للصنم واستهانة بالكتاب وسب الرسول والهزل بالدين ونحو ذلك هذا كله من الكفر العملي فيما يظهر เชคถามบอกนะครับเชคถามบอกว่าถ้าหากว่ามีคนถามเราบอกว่านะครับการสุญูดต่อรูปเจวิตหรือรูปปั้นนั้นนะครับและการดูหมิ่นเหยียดหยามต่ออัลกุรอานและการด่าทอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและรวมไปถึงการล้อเล่นล้อเลียนนะครับไม่ให้เกียรติต่อศาสนานั้นเชคบอกว่าที่กล่าวมาทั้งสี่อย่างนี้เนี่ยนะครับล้วนแต่เป็นสิ่งที่ทำให้ตกศาสนาในด้านการกระทำทั้งสิ้นนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้ตกศาสนาอันเนื่องมาจากการปฏิบัติทั้งสิ้นนะครับเชคถามบอกฟาลิมากานะมุคริจันมินัดดีนวะกัดอัรฟตุมุลกุฟรัลอัศฆรบิลอามัลีนะครับเชคบอกว่าทำไมถึงการกระทำสี่อย่างนี้จึงถูกนับว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ตกศาสนาในเมื่อเราเคยพูดกันในบทเรียนก่อนหน้านี้ว่ากุฟรเล็กนั้นคือบาปที่เป็นอันตรายที่ร้ายแรงนะครับที่หากว่าคนคนหนึ่งกระทำนั่นไม่ได้หมายความว่าจะทำให้เขาตกศาสนาแต่อย่างใดแปลว่าไม่ร้ายแรงถึงขนาดที่ตกศาสนานะครับหากว่าเป็นการปฏิเสธในด้านการปฏิบัติใช่ไหมครับซึ่งเราได้เรียนรู้กันมาในบทเรียนก่อนหน้านี้ว่าการงานที่จะทำให้คนคนหนึ่งตกจากศาสนาหรือยังคงเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นคือการที่เขาปฏิเสธนะครับในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อที่อยู่ในหัวใจแต่เชคบอกว่าการงานที่กล่าวมาทั้งสี่อย่างข้างต้นล้วนแต่เป็นการงานที่เกี่ยวกับการปฏิบัติภายนอกทั้งสิ้นทำไมจึงถูกนับว่าเป็นการงานที่ทำให้ตกศาสนานั่นเองนะครับเชคฮาฟิซอัลฮะกามีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้ตอบบอกว่าอิอลัมอันฮาซิฮิลอัรบะอะตะวะมาชากะละฮาไลซะฮิยะมินัลกุฟริลอามัลีอิลลามินญิฮะติกาวนิฮาวากิอะตุนบิอามัลินญาวาริฮิฟีมายัฎฮะรุลินนาสเชคบอกว่าการงานทั้งสี่อย่างที่กล่าวมานี้นั้นหมายถึงการสุญูดหรือการก้มกราบให้แก่รูปเจวิตหรือรูปปั้นนะครับหรือเทวรูปเนี่ยนะครับและการดูหมิ่นเหยียดหยามต่อคัมภีร์อัลกุรอานและการด่าทอท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและการล้อเลียนล้อเล่นไม่ให้เกียรติต่อศาสนานั้นนะครับเชคบอกว่าและ อะไรก็ตามที่มีลักษณะที่คล้ายคลึงกับสี่อย่างนี้นะครับเชคบอกว่ามิใช่เป็นสิ่งที่ทำให้ตกศาสนาอันเนื่องมาจากว่าการกระทำเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับสิ่งที่ทำให้การงานสี่อย่างนี้ตกศาสนาเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ในด้านการกระทำนะครับหรือในแง่ที่มันเกิดมาจากการกระทำด้วยกับอวัยวะภายนอกร่างกายที่ทำแล้วคนมองเห็นเราพูดกันในบทเรียนก่อนหน้านี้ว่าความเชื่อในหัวใจต่างหากที่มันขัดแย้งกับหลักการอีหม่านขั้นพื้นฐานใช่ไหมครับ ที่เราเรียนรู้กันไปถึงสิ่งที่ทำให้ตกศาสนานั้นคือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อที่อยู่ในหัวใจใช่ไหมครับแต่ในขณะที่เชฟบอกว่าการงานสี่อย่างนี้มันคือการงานที่เกิดขึ้นภายนอกร่างกายทำไมมันถึงทำให้ตกศาสนาใช่ไหมครับเพราะเราเรียนกันเรื่องของกุฟรเล็กกุฟรเล็กคือบาปร้ายแรงที่ทำไปแล้วไม่ถึงขั้นตกศาสนาแต่สี่อย่างนี้ก็ล้วนแต่เป็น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 สิ่งที่เกิดขึ้นจากอวัยวะภายนอกร่างกายไม่เกี่ยวข้องกับหัวใจแต่อย่างใดใช่ไหมครับคือในสิ่งที่คนเห็นเนี่ยมันคือการงานที่เกิดขึ้นภายนอกร่างกายไม่ได้เกิดขึ้นในหัวใจใช่ไหมครับเชคบอกว่าวะลากินนะฮะลาตะกออิลลามะอะซะฮาบิอามัลิลกัลบิเชคบอกว่าแต่จงจำไว้อย่างหนึ่งว่าการงานที่เกิดขึ้นสี่อย่างเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้นั่นหมายถึงคนคนหนึ่งเขาจะไม่กล้าไปก้มสุญูดหรือก้มกราบให้แก่รูปเจเวตหรือรูปปั้นเขาไม่กล้าที่จะด่าทอท่านรอซูลเขาไม่กล้าที่จะเหยียดหยามต่อคัมภีร์อัลกุรอานและไม่กล้าที่จะดูหมิ่นและดูแคลนและล้อเลียนและล้อเล่นต่อศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชคบอกว่าการงานสี่อย่างนี้จะไม่เกิดขึ้น จนกว่าหรือนอกจากว่าสิ่งที่อยู่ในหัวใจเนี่ยไม่เหลือแล้วอีมานไม่เหลือแล้วคนคนนั้นเขาจะไม่กล้าทำสิ่งเหล่านี้นะครับเขาไม่กล้าทำหรอกใช่ไหมครับ หากว่าเขามีอีมานนั่นหมายความว่าหากว่าเขากระทำนั่นแปลว่าสิ่งที่อยู่ในหัวใจอีมานที่จะคอยยับยั้งเขาคอยที่จะปกป้องเขาเนี่ยมันไม่เหลือเลยใช่ไหมครับการงานของหัวใจไม่หลงเหลือแล้วมินนียะติฮีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจตนา ใช่ไหมครับการเจตนาการตั้งใจในหัวใจไม่มีแล้ววะอิคลาซิฮิความบริสุทธิ์ใจที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีแล้วเพราะหากว่าเขาไปกราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ใช่ไหมครับนั่นแปลว่าเขาไม่มีความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์ หากว่าเขาบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์เขาจะต้องกระทำการงานทุกอย่างเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวใช่ไหมครับวะมะฮับบะติฮิวะกิยาดิฮิและการที่เขารักอัลลอฮ์รักรอซูลรักศาสนาเนี่ยและการที่เขาจะต้องปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลมันไม่หลงเหลืออยู่ในหัวใจเขาแล้วมันไม่มีความเชื่อเหล่านี้หลงเหลือในหัวใจเขาแล้วเขาจึงกล้าที่จะไปกระทำการงานที่เลวร้ายทั้งสี่อย่างนี้เชคบอกว่าลายับกามะอะฮาชัยอุนมินซาลิกสี่นะครับการงานเหล่านี้ซึ่งเป็นการงานที่เกิดขึ้นในหัวใจมันไม่หลงเหลืออยู่ในหัวใจของคนคนนั้นแล้วนะครับ ฟะฮิยะวะอินกานะตอามัลียะตันฟิลฎอฮิริเชคบอกว่าฉะนั้นการงานเหล่านี้ที่เกิดขึ้นสี่อย่างนี้ถึงแม้ภายนอกนั้นใช่ไหมครับมันจะเป็นการงานที่เกิดขึ้นจากอวัยวะภายนอกร่างกายดูเหมือนแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการงานที่เกิดขึ้นจากการกระทำที่ใช้อวัยวะภายนอกร่างกายใช่ไหมครับน่าจะไม่เกี่ยวข้องกับความเชื่อแต่เชคบอกฟะอินนะฮามุสตันซิมะตันลิลกุฟริลอิอติกอดีวะลาบุดดะเชคบอกว่าแต่สิ่งที่ที่ที่ทำให้สิเกิดการงานเหล่านี้ขึ้นเพราะอะไรพี่น้องเพราะมันเกิดมาจากการปฏิเสธในเรื่องของความเชื่อการปฏิเสธที่อยู่ในหัวใจของคนคนนั้นยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็เหมือนกับอธิบายข้างต้นแหละครับว่ามนุษย์จะไม่กล้ากระทำความผิดเหล่านั้นหากว่าเขามีอีหม่านในหัวใจมีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ตะอาลาในหัวใจหากว่าเขารักอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงในหัวใจหากว่าเขาเชื่อมั่นว่าเขาจะต้องปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลในหัวใจเนี่ยเขาจะไม่กล้ากระทำสิ่งนั้นแสดงว่าเมื่อเขากระทำสิ่งนั้นความผิดที่เลวร้ายเหล่านี้นั่นหมายถึงมันคือสิ่งที่บ่งบอกว่าหัวใจไม่หลงเหลือพื้นฐานของอีมานหรือความเชื่อในหัวใจที่ถูกต้องเอาไว้แล้วมันจึงทำให้คนคนนั้นตกมุรตัดหรือตกศาสนาอันเนื่องมาจากการกระทำการงาน ใช่ไหมครับการกระทำการงานซึ่งเป็นการงานที่เกิดขึ้นภายนอกร่างกายแต่มันเป็นผลพวงที่มาจากความเชื่อที่อยู่ในหัวใจของของมนุษย์นั่นเองเชคบอกว่าวะลัมตะกุลฮาซิฮิตะกะอิลลามินมุนาฟิกินมาริกินเอามุอานิดินมาริดินเชคบอกว่าฉะนั้นการงานเหล่านี้มันจะไม่เกิดขึ้นกับใครนอกเสียจากคนที่จะต้องเป็นคนที่ชั่วร้ายมากๆคนแบบไหนมุนาฟิกินมาริกเป็นมุนาฟิกเป็นพวกหน้าไหว้หลังหลอกเป็นพวกกลับกลอกมาริกแปลว่าหลุดออกจากศาสนาแล้วใช่ไหมครับเพราะคนปกติคนที่มีอีมานเขาจะไม่กล้าทำเอามุอาดิดินมาริดินหรือคนที่ดื้อรั้นมากๆเป็นคนที่ดื้อรั้นที่จะไม่ยอมที่จะปฏิบัติตามอัลลอฮ์และรอซูลจริงๆถึงจะกล้าทำการงานเหล่านี้ฉะนั้นคนที่กล้าทำแบบนี้นะคือคนที่ไม่มีอีมานหลงเหลือคือคนที่ตกศาสนาเพราะการกระทำของเขาซึ่งเป็นการกระทำที่เป็นผลพวงมาจากความเชื่อที่อยู่ในหัวใจของเขานั่นเอง เช่นบอกว่าฮัลฮามัลัลมุนาฟิกีนฟีฆอซวะติตะบูกอะลาอันกาลูกะลิมะติลกุฟริวะกะฟะรูบะอดอิสลามิฮิมวะฮัมมุบิมาลัมยะนาลูเช่นบอกดูสิ่งที่เกิดขึ้นกับบรรดามุนาฟิกีนสิครับบรรดาพวกหน้าไหว้หลังหลอกพวกกลับกลอกในยุคสมัยท่านรอซูลเนี่ยที่พวกเขาทำไมพี่น้องที่เขาไม่ยอมออกไปทำสงครามตะบูกเนี่ย เห็นไหมครับเขากล่าวว่าอะไรพี่น้องอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าพวกเขาพูด พวกเขาพูดกะลิมะกุฟพวกเขากล่าวถ้อยคำที่เป็นการปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ ใช่ไหมครับและพวกเขาปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากที่เขามีอีมานแล้วหลังจากที่เขาเข้ารับอิสลามแล้วเนี่ย หลังจากที่เขาได้ปฏิบัติตามหลักการของศาสนาแล้วเขาปฏิเสธอันเนื่องมาจากคำพูดแสดงว่าอัลลอฮ์ตะอาลายืนยันว่าคนคนนี้ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงเพราะคำพูดซึ่งคำพูดนั้นคือการงานภายนอกร่างกายเราเรียนกันว่ากูฟรอักบัรคือกูฟรที่ทำให้ตกศาสนานั้นคือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับหัวใจใช่ไหมใช่ไหมแต่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่า บรรดามุนาฟิกีนตกมุรตัดตกศาสนาอันเนื่องมาจากคำพูดของเขาได้กล่าวถ้อยคำแสดงว่า สองสิ่งนี้ ดูแล้วเนี่ยน่าจะไม่ตรงกันใช่ไหมแต่เชคอธิบายบอกว่าสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะอะไรเพราะการที่เขาจะกล้าพูดในสิ่งที่เป็นการปฏิเสธต่ออัลลอฮ์และตกศาสนานั้นมันจะต้องเป็นสิ่งที่มาจากหัวใจของเขาจากสิ่งที่เขาปิดเอาไว้ในหัวใจฉะนั้นในตอนที่เราเรียนกันเรื่องของมุนาฟิกเรื่องของอะไรพี่น้องกุฟรุนนิฟากคือการปฏิเสธโดยการกลับกรอกใช่ไหมครับหัวใจเชื่ออย่างแสดงอย่างหนึ่งใช่ไหมครับแสดงว่าอะไรแสดงว่ามีกฎเกณฑ์นะไม่ได้หมายความว่าการกระทำที่เป็นสิ่งที่เลวร้ายเนี่ยหากว่าเกิดขึ้นจากการปฏิบัติใช่ไหมครับแล้วเราบอกว่าหัวใจของฉันเป็นแบบนั้นหัวใจของฉันเป็นแบบนี้ไม่ได้พี่น้องจะต้องดูด้วยใช่ไหมครับต่อให้เรากระทำความผิดแล้วเราก็บอกไม่ตกมุรตัดแต่การกระทำความผิดบางอย่างมันเป็นผลมาจากการมีอีหม่านที่ไม่ถูกต้องในหัวใจของเรานั่นก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นตกมุรตัดขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคุ้มครองพวกเรานะครับอิลลาซาลิกะมะอะกอลิฮิมลัมมาซุอิลูมีหนำซ้ำนะครับเมื่อพวกเขาถูกถามถึงสาเหตุที่พวกเขากระทำนะครับในยุคสมัยท่านรอซูลเนี่ยบรรดามุนาฟิกเนี่ยนะครับในออกตอนออกไปทำสงครามเนี่ยพวกเขาเคยล้อเล่นล้อเลียนบรรดาซอฮาบะห์ล้อเลียนท่านรอซูลและบรรดาซอฮาบะห์ว่าเป็นพวกขี้ขลาดเป็นพวกกินจุใช่ไหมครับเป็นพวกกินจุเป็นพวกขี้ขลาดและแม่ขี้ขลาดตาขาวไม่กล้าทำสงครามพอท่านรอซูลทราบข่าวพี่น้องมุนาฟิกเนี่ยตอนออกไปทำสงครามเนี่ย นะครับ อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าในกุรอานบอกว่าเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามพวกเขาเนี่ยพวกเขาจะพูดบอกว่าอินนามากุนนานะคูดุวะนะนะอับที่พวกเราพูดเช่นนั้นเนี่ยใช่ไหมครับแสดงว่าอัลลอฮฺตะอาลาบอกให้รู้ว่าการที่เขาพูดล้อเลียนท่านรอซูลและบรรดาซอฮาบะห์คือกะลิมะตุลกุฟรคือถ้อยคำที่ทำให้เขาตกมุรตัดทั้งๆที่สิ่งที่เขาพูดเนี่ยสาเหตุที่ผลักดันทำให้ทำให้เขาพูดเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าในกุรอานบอกว่าพวกเขาพูดว่าที่เขาพูดแบบนั้นที่เขาทำเช่นนั้นเพียงเพราะพวกเราล้อเล่นเฉยๆไม่ได้พูดจริงใช่ไหมล้อเล่นเฉยๆแสดงว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยสิ่งที่ทำให้เขาตกมุรตัดเพราะอะไรเพราะคำพูดคำพูดอยู่ที่ไหนอยู่ที่ลิ้นไม่ได้อยู่ที่หัวใจใช่ไหมครับฉะนั้นกูฟรอามาลีกูฟรอัสกอรคือกูฟรคือความเลวร้ายที่ไม่ถึงขั้นตกมุรตัดตกศาสนาเนี่ยคือหนึ่งในนั้นก็คือสิ่งที่อยู่ที่ปากของเราแต่ถึงแม้ว่าจะอยู่ที่ปากก็ตามเป็นกูฟรเล็กในภาพลักษณ์ภายนอกแต่มันเป็นผลที่มาจากความเชื่อที่อยู่ในหัวใจ มันขัดแย้งกับความเชื่อขั้นพื้นฐานที่อยู่ในหัวใจมันจึงทำให้การกระทำนี้เป็นกูฟรอักบัรแปลว่าทำให้ตกมุรตัดนั่นเองใช่ไหมครับแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาก็กล่าวในกุรอานบอกว่ากุลอะบิลลาฮิวะอายาติฮิวะรอซูลิฮิกุนตุมตัสตะฮซิอูนมุฮัมมัดจงกล่าวถามบรรดามุนาฟิกีนว่าด้วยกับอัลลอฮ์กันนั้นหรือกับสัญญาณต่างๆของพระองค์กันนั้นหรือและรอซูลของพระองค์กันนั้นหรือที่พวกเจ้าจะเอามาเป็นเรื่องล้อเล่น พวกเจ้าจะเอาอัลลอฮ์เอารอซูลเอาศาสนาเอาสัญญาณต่างๆเอาบทบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาใช้เป็นเรื่องล้อเล่นกันกันนั้นหรือลาตะตะซิรูกอดกะฟัรตุมบะอดะอีมานิกุมพวกเจ้าไม่มีข้ออ้างไม่ต้องแก้ตัวอะไรทั้งสิ้นพวกเจ้าได้ปฏิเสธแล้วหลังจากที่พวกเจ้านั้นมีอีมานฉะนั้นเชคจึงอธิบายและบอกให้พวกเรารู้ว่ากฎเกณฑ์ที่สำคัญ ที่ทำให้เราแยกแยะระหว่างการงานที่ทำไปแล้วตกมุรตัดหรือไม่ตกมุรตัดนั้นเชคบอกว่าวะนะฮนุลัมนุอัรริฟิลกุฟรัลอัศฆรบิลอามัลีมุตละกันเชคบอกว่าเราไม่ได้ให้ความหมายหรือคำจำกัดความหรืออธิบายว่ากุฟรเล็ก กุฟรเล็กคือความผิดที่เลวร้ายที่เมื่อคนคนหนึ่งกระทำแล้วไม่ถึงขั้นตกมุรตัดเชคบอกว่าไม่ได้หมายถึงการงาน กระทำการกระทำภายนอกโดยไม่มีเงื่อนไขแปลว่าคนบอกว่าก็ก้มสุญูดต่อรูปปั้นมันเป็นการงานภายนอกนี่การด่าทอซอฮาบะห์มันเป็นการงานภายนอกนี่มันไม่เกี่ยวข้องกับหัวใจมันน่าจะเป็นกุฟรเล็กที่ไม่ตกศาสนาฉะนั้นเราจะไปกล่าวตักฟีรนะครับจะไปฮุกกลมการกระทำไม่ได้ใช่ไหมครับฉะนั้นเชฟบอกว่าเชฟบอกว่าฉันไม่ได้สอนนะครับเราไม่ได้สอนว่ากุฟรเล็กคือการกระทำนะครับหรือความผิดที่เกี่ยวกับการปฏิบัติภายนอกร่างกายโดยไม่มีเงื่อนไข เชฟบอกว่าบัลบิลอามัลิลมะฮดิลลซีลัมยัสตัลซิมอัลอิอติกาดวะลัมยุนากิดกอลัลกัลบิวะลาอามัละฮูเชฟบอกว่าแต่การงานที่เป็นกูฟรเล็กความผิดที่เลวร้าย ซึ่งเมื่อมีผู้กระทำความผิดนั้นนะครับและไม่ถึงขั้นทำให้คนคนนั้นตกศาสนาหรือตกมุรตัดนั้นจะต้องเป็นความผิด ล้วนๆคือความผิดที่เกิดขึ้นจากอวัยวะภายนอกร่างกายล้วนๆหรือหรือเพียงอย่างเดียวซึ่งความผิดนั้นจะต้องไม่มีความสัมพันธ์กับความเชื่อหลักอะกีดะห์หลักการอีมานที่อยู่ในหัวใจจะต้องไม่ขัดแย้งกับหลักความเชื่อหรือหลักการอีมานหรือการงานหรือความรักหรือการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซึ่งเป็นความเชื่อขั้นพื้นฐานหรือการงานขั้นพื้นฐานที่ผู้ศรัทธาทุกคนจำเป็นจะต้องมีในหัวใจความผิดที่แสดงออกมาจะต้องไม่ขัดแย้งกับสิ่งที่อยู่ในหัวใจนั่นถึงจะเป็นกูฟรเล็กที่ทำไปแล้วไม่ถึงขั้นตกมุรตัดหรือสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมแต่ถ้าหากว่าความผิดที่เป็นความผิดที่อันตรายถึงแม้ว่าจะเป็นการงานที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติด้วยกับอวัยวะภายนอกร่างกายแต่มันเป็นสิ่งที่มีความเชื่อมโยงและมีความสัมพันธ์หรือเกิดขึ้นมาจากความเชื่อที่ที่ที่ผิดเพี้ยนนะครับหรือขัดแย้งกับหลักอะกีดะห์หลักอีมานที่ถูกต้องของหัวใจแล้วนั่นล้วนแต่เป็นการงานที่จะทำให้คนคนนั้นสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมทั้งสิ้นขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเรานะครับเพราะเรื่องของกูฟรเป็นเรื่องสำคัญพี่น้องเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้และจะต้องทำความเข้าใจเพราะมีเรื่องอีกมากมายในสังคมเราที่ผู้คนมักจะกล่าวกันนะครับว่าเราเนี่ยเชื่อว่ามีอัลลอฮ์แล้วเนี่ยมีอีหม่านแล้วเนี่ยเราจะทำความผิดอะไรก็ได้อีหม่านของเราไม่ไม่ลดไม่สูญหายไปแต่อย่างใดนั่นเป็นความเชื่อที่เป็นอันตรายเพราะการงานที่เกิดขึ้น หลายต่อหลายอย่างในสังคมมุสลิมนะครับเป็นความผิดที่เลวร้ายที่มันจะนำมาซึ่งการที่ทำให้คนคนหนึ่งตกศาสนาโดยที่เราไม่รู้ตัวพี่น้องจำไว้นะว่าเราทุกคนมีชีวิตกันอยู่เพียงแค่ครั้งเดียวในดุนยานี้หากว่าวันนี้เราไม่ระวังเราไม่ศึกษาเราจะไม่รู้เลยพี่น้องเราใช้ชีวิตอยู่ในสภาพของคนที่มีอีหม่านหรือไม่และนี่แหละคือสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนบรรดาซอฮาบะห์ตลอดช่วงเวลาที่อยู่ที่นครมักกะฮ์สิบสามปีเนี่ยพูดและสอนและย้ำในเรื่องของอะกีดะห์เป็นอย่างมากและต่อให้ท่านรอซูลอพยพไปยังนครมะดีนะห์แล้วก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องของอะกีดะห์แม้กระทั่งในช่วงสุดท้ายก่อนที่ท่านรอซูลจะสิ้นใจเนี่ยรอซูลยังให้ความสำคัญกับเรื่องของหลักการอีมานเตือนให้ระวังถึงเรื่องของการปฏิเสธต่ออัลลอฮ์และการทำชิริกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเรานะครับและคุ้มครองพวกเราและปกป้องให้พวกเรารอดพ้นจากการกระทำที่ทำให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธกริ้วและเป็นการกระทำที่จะทำให้เรานั้นสิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมหรือเป็นการกระทำที่เลวร้ายถึงแม้ว่าจะเป็นกุฟรเล็กที่เป็นการปฏิเสธที่จะเชื่อฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งอาจจะไม่ทำให้ตกศาสนาก็ตามแต่มันเป็นความผิดที่เลวร้ายและอันตรายเพราะเราไม่รู้ว่าทำไปแล้วหากว่าเราสิ้นใจหรือเสียชีวิตในเวลานั้นเราจะกลับไปพบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพใดในวันกิยามะห์ขออัลลอฮ์ตะอาลาปกป้องและคุ้มครองพวกเรานะครับศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม